ไพ่สำรับนี้มีเอดอยู่ทั้งหมดสี่ใบ ผมจะใช้พลังจิตสุ่มหยิบเอดมาให้ได้ ภายในห้าครั้งนะครับ เรามาดูกัน สับไพ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถือกล้องให้ดูนะครับนี่ไพ่อยู่นี่นะ ต้องใช้ขาหนีบครับผม โอ้ยไพ่หล่นนะครับโทษทีไม่ถนัด โอ้ย อืม เอาละครับ เราจะคลี่ไพ่ออกมาครับอย่างนี้ ปึ๊บนี่
กูไม่ไหวแล้วไอ้เค
นะครับดูนะครับจับตาดูดีๆนะครับ ผมจะใช้พลังจิต
ดูเหี้ยอะไรสัส
เลือกไพ่ออกมาหนึ่งใบนะครับ จะเป็นใบไหนดีครับใบนี้ ไม่มีการโกงนะครับไม่มีเทคนิคครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับจับตาดู นี่โอ้โหสุดยอดทำได้ยังไงอ่ะเยี่ยจัด